โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
อ่ะ
เข้าแล้วแต่เขาก็เข้าเองเข้าคน
เหี้ย
โอ๊ยเจ็บ เจ็บ
โอ้
โอ๊ย
ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแพมจากช่องพอมแพม Channel วันนี้เนี่ยแพมก็จะมาทำคลิปแกล้งไอ้ไก่อีกแล้วนะคะวันนี้แพมก็จะมาทำคลิปแกล้งมันโดยการที่แพมเนี่ยจะใส่เสื้อเซ็กซี่ที่มันไม่ชอบแล้วก็ไปเต้นหน้าบ้านนะคะทุกคนนั่นแหละทุกคนมันอะไม่ชอบให้แพมแบบใส่เสื้อแบบพวกแบบนี้นะคะออกไปเต้นข้างนอกก็คือมันเนี่ย ไม่ชอบเลยนะคะแล้ววันนี้แพมก็จะมาทำเว้ยทุกคนอะไรที่แบบว่าแหกกฎแหกกฎแหกกฎมันเนี่ยแพมชอบมากเลยนะคะ
ชิบหายแล้ว
ทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้แพมด้วยนะคะ
เฮ้ยแอบชอบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บไอ้ไก่เหี้ย
อ๋อ
เต้นก่อนแป๊บนึงโอ๊ย
มึงจะบอกไหมกูไม่เล่น
ไม่เขาเต้นก่อน เขาเต้นก่อนแป๊บนึงเพลงเดียว โอ๊ยเจ็บ เขาเต้นก่อนไม่ได้นี่เพลงเดียวอ่ะ โอ๊ย เอ็งเขาเจ็บดิ เอ็ง
โอ้ย
ก็เขาอยากเต้น
โอ้ย พ่อหาเลย
เอ็ง มีเต้นนี้แหละ
มึงตีในเหี้ยตลกมั้ย
เดี๋ยวเขาก็ไปอาบน้ำนั่นเนี่ย
มึงเข้าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำ
อ่ะ
เข้าแล้วแต่เขาก็เข้าเองเข้าคน
เหี้ย
โอ๊ยเจ็บ เจ็บ
โอ้
โอ๊ย
ย มึงหยุดไหม
หยุดหยุด โอ้ ขอโทษ
ไอ้สัตว์
อ๋อ
มึงต่อยหน้ากูไม่เหี้ย พ่อมึงตายแล้วไอ้สัตว์
เจโร่ไปไหนอ่ะ เอ็งแล้วไม่เอากล่องเข้าเหรอ เอ็ง
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 나나나나 누가 네가 나보다 더
เธอ ไม่เอากล่องเข้าเหรอ เธอ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
เธอไม่เอาของเข้าเหรอ ไม่เอาของ
โอเค
อะไร เราถามเองไม่ได้ยินเหรอว่าเองจะเอาของเข้าไหมเราจะเอาเข้าให้เนี่ย
จะเลิกได้ไหม
เออ
มึงจะเลิกได้ไหม
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
มึงจะเลิกไหม
เลิกแล้ว เอาของเข้า เอาของเข้า
เข้าไปในห้องไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ ทำไมเองต้องเตะของแรงขนาดนี้เลยล่ะไก่
พ่อมึงตาย มึงหยุดไหม
เจ็บหยุดแล้วเขาทำคลิปแกล้งนุ่นเขา ทำคลิปแกล้ง
โอ้โห
เอง
วนจริงนะไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ยเลิกละเลิกละ เลิกละเจ็บ เธอ เธอ เธอทำไมเธอต้องโกรธเขาขนาดนี้ด้วยล่ะ ฮะทำไมเธอต้องโกรธเขา ฮะ
โอ้ยกูต่อยอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหถ้าเธอไม่หายโกรธเขาเขาก็จะกวนเธออย่างนี้แหละ
เออโอ้
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้แพมด้วยนะคะ มันโกรธค่ะมันโกรธเดี๋ยวขอตัวไปงอนเอ้ยเดี๋ยวขอตัวไปง้อมันก่อนนะทุกคนโอเคบ๊ายบาย